สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอาจารย์โอนะครับ วันนี้เราอยู่ที่หาดใหญ่นะครับ อยากมาทานอาหารญี่ปุ่นกัน วันนี้เรามาที่ร้าน โอชิเน่นะครับ ที่ หาดใหญ่ ร้านนี้ก็จะมาลองดูว่าเหมือนกับอุดรหรือเปล่านะครับแล้วลองไปดูอาหารข้างในกันนะครับ เจอกันที่โอชิเน่
บรรยากาศในร้านนะครับก็ตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเป็นสไตล์ที่แบบว่าดูแล้วก็คือมาร้านสไตล์แบบญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะครับก็จะมีโต๊ะพนักพิงนะครับสองฝั่งสะอาดสะอาดมากอันนี้เป็นเชฟนะครับที่เขาทำอยู่ข้างหน้าเลยนะครับก็จะแล่ตรงนี้แล้วก็เสิร์ฟเข้ามาให้เรานะที่สำคัญข้างหน้าก็ยังมีเก้าอี้นะครับสำหรับคนที่มาคนเดียวหรือ2คนอยากจะนั่งสไตล์แบบนี้นี่เลยพอมาถึงข้างในเสร็จเรียบร้อยแล้วการสั่งอาหารนะครับก็เป็นระบบ QR code นะครับเราผ่านแอปพลิเคชันโทรศัพท์นะครับจิ้มเอาจิ้มเอาลงตะกร้าแล้วก็สามารถที่จะเลือกว่าเราจะทานอะไรบ้างนะครับก็จะมีในร้านนี้หมดเลยสิ่งที่ผมทานวันนี้ก็เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับหัว550 บาทนะครับได้ทานได้หลายอย่างมากเลยนี่ได้ที่สั่งมานะเพราะเรามากันแค่2คนเองนะครับเลยสั่งมีแซลมอนมีปลาทูน่านะปลากระพงขาวนะครับเนื้อปลากระพงขาวแล้วก็หนวดหมึก ซึ่งเป็นแบบอันนี้ก็เป็นปลาเนื้อขาวอะไรสักอย่างนี่แหละครับเป็นปลาดิบเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นจานมา ผมก็สั่งมาหลายอย่างที่อยากกินนะครับอันนี้เป็นยำแซลมอนนะครับน่าจะเป็นพวกท้องแซลมอนนะที่เขามาทำเป็นยำรสชาติอร่อยมากอันนี้ก็เป็นหนึ่งที่ชอบ แต่นี่เลยนะครับเขาบอกไว้ก่อนเลยอันนี้คือสิ่งที่ภรรยาผมชอบมากมาทุกครั้งต้องสั่งดูคุณเธอสั่งดิครับโอ้โห บอกได้คำเดียวว่า2จานคนเดียวเลยนะครับมันมีผักมีอะไรยำหนังกรอบว่างั้นแล้วก็มีผักสลัดหนังกรอบข้างล่างนี่เลยก็อีกส่วนหนึ่งก็นี่กุ้งนะครับกุ้งดองนะครับมันมีกุ้งดองมีแซลมอนที่จะเป็นน้ำปลาร้าด้วยนะแต่ผมสั่งแค่กุ้งเพราะว่าเรามาแค่2คนกลัวทานไม่หมดอันดับแรกเลยเราขอชิมดูก่อนเลยนะก็คือแซลมอนดูครับแซลมอนโอ้โหเนื้อเด้งๆนุ่มๆเลยสีสดใสเลยชิ้นไม่ใหญ่พอดีคำเลยนะครับผมก็ประเภทว่ากินแบบถ้าชิ้นใหญ่ๆมากไม่ได้เลี่ยนมากเกินไปก็ขอชิ้นเล็กๆแต่ขอ2ชิ้นติดต่อกันเลย โอ้บอกได้คำเดียวเลยครับท่านผู้ชม มันนุ่มละมุนมากเลยทีเดียวนะฮะ นิ่มๆเลยกินแล้วแบบอันนี้ก็เป็นหนวดหมึกนะครับหนวดหมึกก็ภรรยาผมไม่ทานหมึกนะครับแต่ผมทานก็เลยบอกว่าสั่งมาไม่เยอะเอาแค่พอเราทานได้นะครับรับประกันว่ามันอร่อยเลยทีเดียวนี่ก็หนวดหมึกก็เคี้ยวนุ่มๆกรึบกรับกรึบกรับเลยนะครับ กรอบมาก อันนี้เป็นเนื้อปลาทูน่านะครับเนื้อปลาทูน่าก็ขอสัก2ชิ้นนะน้ำจิ้มวันนี้ผมนะครับที่ใส่ตอนนี้ก็คือเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด นะบางร้านเขาก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ผมก็สั่งน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยนะครับนอกจากที่จะเป็นโชยุแล้วก็วาซาบินะก็ขอชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดไปก่อน จะบอกได้คำเดียวว่าละมุนมากอร่อยมากเนื้อปลาเขาสดเขาเด้งมากแต่นี่ก็เป็นเนื้อปลากระพงขาวนะฮะ ดูแต่เนื้อปลากระพงขาวนี่ก็จะเป็นแบบลักษณะการกินแล้วแบบมันจะมีความรู้สึกว่ามันจะหนึบๆนะครับแล้วก็เคี้ยวกรึบกรับกรึบกรับเลยก็อร่อยอีกแบบรูปแบบหนึ่งเลย พี่ไม่กล้าสั่งเยอะเพราะเรามาสั่งกับข้าวหลายอย่างนะครับมากันแค่2คนเองนะครับคนที่ไปสั่งถ้าสั่งทานไม่หมดแล้วโดนปรับเป็นอาราคาร์ททันทีเลยนะครับก็แนะนำว่าถ้า จะสั่งลักษณะบุฟเฟ่ต์แล้วต้องทานให้หมดอันนี้เป็นหนังปลากรอบขอชิมของคุณภรรยาหน่อยละกัน ดูคุณเธอสั่งมาตั้ง2จานก็เป็นห่วงคุณเธอจะกินไม่หมดขอกินแค่สัก 2-3 ชิ้นละกัน โอ้โหแต่หนังปลากรอบนี่ก็แบบ สลัดหนังปลากรอบมันก็อร่อยนะครับมันก็เคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับเป็นสไตล์ลักษณะผู้หญิงชอบเลยที่สำคัญมันก็จะมีผักด้วยข้างล่างนะครับแล้วก็สามารถที่จะทานให้ตัดเลี่ยนกันไปได้ในตัวเลยทีเดียว แล้วก็สุดท้ายผมตบด้วยน้ำซุปนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำซุปสาหร่ายนะครับ อาหารเขามีเยอะแยะเลยครับแต่ผมสั่งมาแค่นิดเดียวนะครับเพราะว่าเราทานไม่หมดแน่ๆนะฮะ เราเลือกเฉพาะทานที่เราทานได้มันมีแม้กระทั่งหม้อชาบูด้วยนะครับราคา550มีหม้อชาบูมีอะไรหมดเลยแต่เราไม่โอเคไม่ไหวนะฮะ ก็คือกับข้าวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยอาหารเขานะเมนูเยอะมากแต่ว่าเราเลือกที่จะทานแค่นี้เองนะครับมีพวกโอ้โหเยอะแยะเลยนะพวกย่างอะไรก็มีเนื้อวายกิวอะไรอย่างเงี้ยนะมีหมดเลยนะครับ มีอูด้งข้าวหน้าต่างๆนะครับมีเยอะมากเลย ดูภรรยาผมเลยครับก็นี่เลยของชอบแซลมอนนะฮะก็เหมือนที่ผมบอกนะครับสั่งมาเยอะๆเนี่ยภรรยาผมทานแค่แซลมอนนะครับข้างบนนี่ปลาทูน่าพวกหนวดกุ้งพวกอะไรอย่างเงี้ยภรรยาผมไม่ทานนะครับผมเลยไม่กล้าสั่งเยอะนะแต่ถ้ามากับเพื่อนผู้ชายก็ น่าจะใหญ่จานใหญ่ไปเลยทีเดียวนะครับ ดูครับคุณหล่อนโอ้โห ฟินมาก นะครับอย่าบอกนะครับว่าอยากให้บอกรู้จริงๆครับว่าร้านนี้ผมไม่ได้เป็นคน นะครับอยากจะมาเท่าไหร่นะครับแต่ภรรยาผมสั่งต้องไปกินเพราะฉันจ่ายตังค์โอ้โหแค่นั้นแหละครับผมไม่ต้องถามอะไรมากไปเลยทันทีเลยดูนี่เลยครับที่ผมชอบอันตัวหนึ่งเลยก็คือหัวปลาแซลมอนย่างเกลือนะครับอันนี้สั่งมาคนละหัวเลยนะครับ ดูนี่เลยอันนี้ก็ยำนะครับยำโอ้โหนี่ก็แบบ ชอบมากครับอร่อยทุกครั้งมาต้องสั่งตลอดเลยนะครับ ยำท้องปลาแซลมอนนะครับ เราก็ตบด้วยแซลมอนของเราอีกทีนึงนะครับอันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศแล้วกันเปลี่ยนเป็น วาซาบิแล้วก็โชยุ โอ้โหบอกได้ว่านุ่มอร่อยหวานมันมาก หยุดต่อไม่ไหวต่อด้วยปลาทูน่าเหมือนเดิมนะครับ อาหารถ้ามันสดแล้วมันจะรู้สึกถึงความอร่อยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมดูดิครับมาทานกับ2คนหมดพอดีนะโอเคเลยสบายสบาย ไม่พอนะครับมีสั่งเพิ่มอีกนะครับภรรยาสั่งแซลมอนเพิ่มไปอีกเกือบ20 ชิ้นนี่เลยผมก็ตบท้ายด้วยนี่เลยนะครับที่ชอบเลยก็คือ ปลาหัวปลานะครับย่างเกลือนะครับแซลมอนดูสิครับขออนุญาตเลย ถ้าจะเอาส้อมจิกไปจิกมาไม่หมดง่ายๆแน่ๆเลยขอใช้มืออย่างเดียวเลยนะครับก็โอ้โหอร่อยนะครับคุณภรรยาผมก็ทานหมดอาหารที่เราสั่งมาพอดีทานเป๊ะเลยแน่นท้องเอียดพอดีเลยนะครับก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่แนะนำนะครับอันนี้เป็นสาขาหาดใหญ่นะครับ